เราเอาเงินไปทำอะไร ความสุขของเราคืออะไร
ผมก็รู้สึกแล้วตอนนี้
พี่ถามทบทวนตัวเองดีๆนะครับผมถ้าถ้าเงินมากพอก็ซื้อเราได้แหละถ้าเงินไม่มากพอก็
นอนดีกว่าใช่เออ
ดีอยู่แล้ว
เฮ้ยอันนี้ความจริง
จริงอันนี้เรื่องจริง
เป็นอย่างเดียวเลยที่คุณจะต้องทำคือคุณขึ้นราคาไปเรื่อยๆงานมันจะค่อยๆลดลงลดลงเองมันจะดีมาก
วันนี้เราคุยกับเขาอะเราดีใจนะที่เขาแบบงานเยอะแบบรุ่งเรืองกันทั้งคู่แต่ว่าแอบเป็นห่วงเรื่องสุขภาพเหมือนกันเพราะว่าอดนอนกันทั้งคู่
แต่ความจริงถ้าสมมติเราพูดกันต่อไปเนี่ยเขาจะไม่ได้นอน อย่างน้อยก็จะได้มีเวลานอนสักสี่ห้าชั่วโมง วันนี้
เดี๋ยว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  บอยสกิพี่มามามา
มาอ่า
อ่านี่ไงนี่ไงเอ๊ะอะไรอะไรเฮ้ยของง้อคืออะไรอ่ะ
คือ
โอเดอร์
ขอเด้อ สั้นๆเนาะได้ใจความขอโทษเด้อ อยากจะบอกแล้วกลับ
ก็ หนู ครั้งนี้น่าจะแบบหนักอะแรงอยู่แต่ว่าก็ก็ไม่ได้คิดว่าจะไปไหนค่ะมันมันเหมือน ไม่ว่าจะยังไงก็ก็ก็จะอยู่ตรงนี้แหละ ค่ะแต่ก็อยากจะให้ใจเย็นๆค่อยคุยกันดีๆอะไรอย่างเงี้ย จะได้อยู่ด้วยกันนานๆค่ะ
อ่ะพี่วิลลี่จ๋า
อันนี้ก็อยากจะให้ ทั้งทั้งคู่นะอันนี้ของคุณบอยเขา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 มอบให้อยู่แล้วนะ
ลองเปิดดู
เปิดดูว่ามันคืออะไร
โอ๊ย
คืออะไร
กล่องปั๊มลูก
กล่องปั๊มลูกชุดนอนไม่ได้นอนพี่
โอ้กำลังจะดีอยู่แล้วเมื่อกี้
ชุดนอนไม่ได้นอน
อันอันนี้เอาให้เหรอคะจริงๆเหรอคะ
อันนี้เอาให้
อ่า
ลองดูไหม
อ๋อไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวใส่ให้ดูค่ะ
โอเค
วิ
ไม่ค่อยเห็น
อันนี้บอยให้จริงเหรอ
หรือทีมงานทีมงาน
หรือเปล่าเนี่ย
โอ้โห
ทีมงานใช่ไหม
โอ้โห
เออ
เมื่อกี้หน้าบอยเขาดูเหมือนชวนใส่จริงๆนะเราก็มองอ่ะ
เขาชอบ
ชอบ
เราต้องรีบ
วันนี้ขอให้นอนกันขอบคุณทุกคนขอบคุณ
ขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากทุกคนนะฮะ
เอาละครับแล้วกลับมาพบกับตี คือคือขอเด้อ สั้นๆเนาะได้ใจความขอโทษเด้อ อยากจะบอกแล้วกลับ
ก็ หนู ครั้งนี้น่าจะแบบหนักอะแรงอยู่แต่ว่าก็ก็ไม่ได้คิดว่าจะไปไหนค่ะมันมันเหมือน ไม่ว่าจะยังไงก็ก็ก็จะอยู่ตรงนี้แหละ ค่ะแต่ก็อยากจะให้ใจเย็น